ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ลัคกี้ เจน Travel ค่ะ ทริปนี้เราจะพาไปเที่ยวหมู่บ้านที่แบบ slow life สุดๆเลยนะคะ เป็นหมู่บ้านที่ทำเมี่ยง แล้วก็ยังคงวิถีชีวิตชาวบ้านแบบดั้งเดิมอยู่นะคะ นั่นก็คือหมู่บ้านป่าเหมี้ยงจังหวัดลำปางไปเราเดินทางกันค่ะ การเดินทางไปบ้านป่าเหมี้ยงนะคะ ก็เดินทางไปได้หลายเส้นทางไม่ว่าจะไปเส้นลำปาง หรือว่าจะขึ้นทางบ้านแม่กำปองนะคะ บ้านแม่กำปองนี่คือจากบ้านแม่กำปองไปประมาณสักแปดโล แต่ว่าแบบเส้นทางแบบยังโหดค่ะทุกคน เพราะว่าสูงชันแล้วก็คดเคี้ยว รถเราก็แก่แล้วเนาะก็ไม่แน่ใจว่าจะขึ้นได้หรือเปล่าก็เลยเลี่ยงเส้นทางนั้นนะคะ มาอีกเส้นทางหนึ่งนะคะ ก็มาโผล่ตรงบ้านแม่แจ่มนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางต่อ แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนนะจะมีดินสไลด์หรือว่าน้ำป่าไหลหลากด้วยเนาะ ตอนนี้เราก็ถึงจุดชมวิวลานดอกเสี้ยวนะคะ แต่ว่า ไม่มีนะคะ ดอกเสี้ยวไม่บาน น่าจะบานช่วงหน้าหนาวนะคะทุกคน <laughs> ระหว่างทางนะคะ ก็มีดินสไลด์ลงมาตลอดเลยนะคะ ทุกอย่างเกิดขึ้นได้เนาะแต่เราก็จะเดินทางอย่างปลอดภัย <laughs> ฝนเพิ่งหยุดตกไปนะคะ สัมผัสอากาศด้านนอกว่าอู้เย็นเจี๊ยบเลย ตอนนี้เราก็ถึงบ้านป่าเหมี้ยงแล้วค่ะทุกคน วันนี้เราเลือกพักที่บ้านบนดอยโฮมสเตย์นะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูห้องพักด้านบนกันค่ะ ด้านบนนี่นอนได้หลายคนเหมือนกัน ห้องของเราจะอยู่ด้านนี้ ก็คือที่นี่เขาจะแยก ลูกค้าเป็นเซตนะคะ ก็คือของเราเนี่ยอยู่ข้างบนคนเดียว แล้วก็มีลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ อยู่ด้านล่าง ห้องสะอาดน่านอนมาก ห้องน้ำเขาก็จะมีชั้นละห้องนะคะ คือในห้องน้ำเนี่ยไม่มีฝักบัวไม่มีน้ำอุ่นนะคะ อาบน้ำในตุ่มแบบนี้เลยแบบ slow life มาก <laughs> ในห้องพักนะคะ ก็จะมีเป็นมุ้งกันยุงให้เรา แล้วก็มีพัดลม ราคาคนละห้าร้อยบาทรวมอาหารเช้าเย็นนะคะ วิวด้านหลังบ้านนะคะ ติดลำธารเลย นี่ด้านล่างนะคะ เป็นอีกโซนหนึ่งที่เป็นห้องพัก โฮมสเตย์ที่นี่นะคะ เขารับน้องหมาด้วยนะคะ เมนูอาหารเย็นนะคะ ก็จะเสิร์ฟมาในขันโตกนะคะ แล้วก็มีข้าวสวยห่อใบตองแบบนี้เลยค่ะ หอมหอม อาหารเย็นก็จะมีเนี่ยค่ะ ไข่ปาล์ม ผักลวก อันนี้จะเป็นต้มฟักแม้วนะคะ ต้มจืดใส่หมู เมนูน้ำพริกอ่อง อืม อาหารอร่อยมากเลยค่ะ นี่น่าจะเป็นผัดฟักแม้วนะคะทุกคน สวัสดีตอนเช้าวันที่สองที่บ้านป่าเหมี้ยงค่ะ เมื่อคืนอากาศดีมากค่ะทุกคน คือนอนหลับสบายแล้วก็ฝนตกด้วยนะคะ ลัคกี้แบบนอนหลับแบบนอนกรนเลยนะ <laughs> เดี๋ยวเราจะลงไปทานอาหารเช้ากันเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะไปเดินชมหมู่บ้านแล้วก็จะไปร้านกาแฟนะคะ เอ่อ แล้วก็จะไปที่สะพานดอกเสี้ยวนะคะ เมนูอาหารเช้าของเรานะคะ ก็จะเป็นข้าวต้มหมูแล้วก็มีเป็นผัดกะหล่ำมีไข่ตุ๋นนะคะ แล้วก็มีผลไม้เป็นแตงโมให้เนาะ เมื่อคืนแบบอากาศเย็นมากๆนะคะ แต่ว่าเราสามารถแบบลงไปอาบน้ำที่ห้องน้ำชั้นล่างได้นะคะ เพราะว่ามีเครื่องทำน้ำอุ่นเนาะ ที่นี่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ค่ายสีฟ้า แต่ว่าที่โฮมสเตย์ก็จะมี Wi-Fi ให้เรา โซนนี้จะเป็นโรงเรียนบ้านป่าเหมี้ยงนะคะ เขาก็จะมีเป็น paint นะคะ paint art ตามกำแพงโรงเรียน จากโฮมสเตย์ของเรานะคะ เดินมาประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ไปร้านกาแฟ ข้างๆก็จะมีลำธารแบบนี้เลย น้ำแบบวู้ยใสมากเลย ดูน้ำใสมากเลยค่ะ อากาศแบบเย็นสดชื่นมากเลย วันนี้ไม่มีใครพาไปเก็บเมี่ยงเลยค่ะทุกคน <laughs> คือเราต้องเดินขึ้นแบบเขาไปนิดหน่อยนะคะ เป็นทางชันอยู่ ข้างๆก็จะมีแบบมีมอสแบบนี้เลย ฝนตกเมื่อคืนนะคะ ที่นี่ก็แบบชุ่มฉ่ำสดชื่น อีกสามสิบเมตรนะคะ จะถึงร้านกาแฟ อ่าถึงแล้วค่ะ แต่ว่าร้านกาแฟปิดนะคะทุกคน <laughs> เงียว ขอเจ้าของเขาถ่ายวิวร้านกาแฟนะคะ พอดีเจ้าของเขาจะไปวัดเนาะ ก็เลย ไม่มีเวลาทำกาแฟให้เราทาน <laughs> วิวแบบบรรยากาศดีมากเลยค่ะ เอาไว้ครั้งหน้าจะมาอุดหนุนแล้วกันนะคะ ที่นี่ตั้งอยู่ที่ตำบลแจ้ซ้อน อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปางนะคะ เป็นแหล่งผลิตเมี่ยง คือในสมัยก่อนนี่คือเป็นที่นิยม เขาก็จะไปเก็บใบชาป่านะคะ มาทำเมี่ยง หมักไว้ แล้วก็เป็นคล้ายๆว่าเป็นของทานเล่นของเขาหลังทานอาหารเสร็จ หรือว่าแบบวันที่แบบ เออเปรี้ยวๆปากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอามาทานนะคะ ก็จะนิยมแถวเชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง ลำพูนนะคะ ก็คือทางภาคเหนือนะคะ จะนิยมเคี้ยวเมี่ยงเนาะ แต่ว่าตอนนี้ ความนิยมในการแบบทานเมี่ยงนะคะ ลดลงเขาก็เลยหันมาปลูกเป็นกาแฟ แล้วก็ทำเป็นโฮมสเตย์ ตรงนี้จะเป็นศูนย์เรียนรู้การทำเมี่ยงนะคะ แต่ว่าวันนี้คุณยายไม่อยู่นะคะ อันนี้จะเป็นถังเมี่ยงที่เขาหมักไว้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านหมอนใบชา ไปสะพานดอกเสี้ยวบานกัน ตอนนี้เราอยู่ที่สะพานดอกเสี้ยวบาน เนี่ย แต่ว่าไม่มีดอกเสี้ยวบานนะคะ เพราะว่าตอนนี้เป็นหน้าฝนใบก็เขียวหมดเลยนะคะ น่าจะเป็นช่วงหน้าหนาวนะคะ จะออกดอก โอ้ สวยงามมาก บรรยากาศดีดี ตรงนี้ก็สมัยก่อนนะคะ เมื่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีก่อนนะคะ ก็จะมีชาวบ้านเข้ามารอตรงผาตรงนี้นะคะ เพื่อมารอพ่อค้าที่แบบเอาข้าวสารอาหารแห้งมาแลกเปลี่ยนเป็นเมี่ยง แล้วก็แบบคนที่ไปทำงานต่างถิ่นนะคะ มารอญาติพี่น้องเนาะ เขาก็เลยเรียกตรงนี้ว่าเป็นผานัดพบ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไป ชมน้ำตกกันอยู่ด้านล่างตรงนู้นนะคะ ที่นี่คือดีอย่างเป็นหมู่บ้านเล็กๆ แล้วก็เดินไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวก็ใกล้ๆนะคะ ไม่ไกล หมู่บ้านนี้แบบ อื้อหือ โอโซนแบบ สดชื่น มารับโอโซนแบบเต็มๆเลย โอ้ ทางลงนี่มีธารน้ำด้วย โอ้ คือน้ำแบบเย็นมาก อุ้ย เย็นสดชื่น โอ้ยน้ำมันเย็นจริงๆนะคะ แล้วก็น้ำที่นี่ใสมากเลย ที่หมู่บ้านป่าเหมี้ยงนะคะ แบบมีโฮมสเตย์แบบหลายหลังมากเลย บรรยากาศดี ทุกหลังเลยนะคะ เดินไปมุมไหนตรงไหนก็แบบเขียว อากาศก็เย็นสบาย ที่นี่ทรายก็จะเม็ดแบบไม่ค่อยละเอียดนะคะ เม็ดใหญ่ แต่ว่าน้ำใสใส ตอนนี้ก็ได้เวลากลับเชียงใหม่แล้วค่ะ แนะนำเลยนะคะ หมู่บ้านป่าเหมี้ยงนะคะ บรรยากาศดีมาก เงียบสงบวิถีชาวบ้านมากๆเลยค่ะ เหมาะสำหรับการพักผ่อนแบบ slow life สุดๆเลยนะคะ ค่ะ ก่อนจบคลิปวิดีโอก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กำลังใจให้ลัคกี้เจนด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ เจอกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย